เล่านิทานผี
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อบีบีนะคะ เรื่องราวที่ฉันจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับฉันเองค่ะ ยังไงถ้าคุณฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจพวกคุณเลยนะคะ เพราะฉันก็แค่อยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ตัวเองเคยพบเจอมาให้ฟังกันก็เท่านั้น เริ่มแรกเมื่อหลายปีก่อน ฉันเป็นนักเรียนที่เข้าสมัครโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะ และประเทศที่ฉันเลือกที่จะไปก็คือประเทศอเมริกา ในเมืองเท็กซัส พอมาถึงฉันก็ได้ย้ายของของตัวเองเข้าไปอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์หรือ Host Family ซึ่งครอบครัวอุปถัมภ์ทางโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนเป็นคนจัดหาครอบครัวและบ้านที่ฉันจะต้องไปอาศัยอยู่ เสมือนกับเราเป็นหนึ่งในครอบครัวของครอบครัวอุปถัมภ์จริงๆในช่วงที่เราไปพัก และฉันก็ถือว่าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เดินทางไปที่อเมริกา และโชคดีที่ได้พบเจอกับครอบครัวนิสัยดีและเป็นมิตรและก็น่ารักกับฉัน แต่อย่างว่าครอบครัวอุปถัมภ์แบบโรคจิตก็มีเช่นกัน ซึ่งฉันเองก็เคยได้อ่านมาบ้างในหน้าข่าวต่างๆ บ้านอุปถัมภ์ของฉันที่ฉันจะได้เข้าพักนั้น เป็นบ้านสองชั้น สไตล์บ้านฝรั่งทั่วๆไป ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนัก เป็นบ้านเก่าๆ และดูโล่งๆ มีสวนหน้าบ้านเล็กๆ ส่วนสมาชิกภายในบ้านประกอบไปด้วย คุณแอนเดียเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เธอเป็นคนใจดี ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไป เธออาศัยอยู่กับลูกสาวของเธอ ที่มีชื่อว่าดอลีน ดอลีนเป็นเด็กสาวน่ารักที่ค่อนข้างจะขี้อายเอามากๆ ดอลีนแทบไม่พูดกับใครเลยด้วยซ้ำ เธอค่อนข้างจะมีนิสัยที่พิลึกนิดหน่อย หรือบางครั้งก็ออกจะดูน่ากลัวด้วยซ้ำ ส่วนอีกคนซึ่งเป็นสมาชิกคนสุดท้ายภายในบ้านคือคุณยาย คุณยายเป็นแม่ของคุณแอนเดียที่แก่ชรามากแล้ว เธอจึงอยู่แต่บ้านทั้งวัน เธอมักจะชอบนั่งดูทีวีและนอน แถมคุณยายยังความจำไม่ค่อยจะดี ความจำแกค่อนข้างจะเลอะเลือนไปมากแล้ว และมักหลงลืมอะไรบ่อยๆ เนื่องจากคุณยายแก่แล้ว ส่วนห้องนอนของฉันอยู่ชั้นล่างค่ะ เป็นห้องเล็กๆที่น่าอยู่ และก็ไม่ได้ดูแย่อะไรมากนัก ภายในห้องก็จะมีเตียง มีตู้โต๊ะเขียนหนังสือครบ ชั้นล่างก็มีแค่ฉันกับคุณยายนี่แหละค่ะที่นอน เพราะคุณยายแก่ๆแล้ว จะให้เดินขึ้นลงชั้นสองก็คงไม่ไหว คุณแอนเดียจึงให้คุณยายนอนชั้นล่างติดๆกับห้องนอนของฉันนี่แหละค่ะเพราะแบบนี้เองในช่วงดึกทุกคืน ฉันจึงมักที่จะได้ยินเสียงคุณยาย สวดบทสวดของคริสต์ทุกคืน ซึ่งมันน่าจะเป็นบทภาวนาอะไรสักอย่างราวๆ1 ชั่วโมง
ในนามของพระบิดาและพระบุตรและพระจิต โปรดประทานการปกป้องข้าพระองค์จากภูตผีปีศาจที่มันรุกรานบ้านของเราด้วย
แน่นอนว่าทุกคืนฉันได้แต่นอนฟังคำภาวนาของคุณยาย ซึ่งบางครั้งฉันก็คิดว่า คำภาวนาของคุณยายนั้นมันดูออกจะน่ากลัวชอบกลแถมบางคืนฉันยังได้ยินเสียงเหมือนคุณยายคุยกับใครบางคนก็ไม่รู้อยู่ภายในห้องอีก
ออกไป ออกไปจากบ้านของฉันซะ ไม่อย่างนั้น ฉันจะหาคนมาไล่แก ไป
เรื่องราวมันก็วนเวียนไปแบบนี้เรื่อยๆจนกระทั่งผ่านไป1 เดือนคุณยายก็เกิดป่วยความดันขึ้นจึงต้องไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในเมืองแล้วนั่นล่ะค่ะก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องชวนสยองในครั้งนี้ที่ฉันจะต้องพบเจอทุกคืนในวันนั้นหลังจากกลับมาจากไฮสคูลฉันก็นั่งทำการบ้านอยู่ในห้องนอนของฉันพอทำเสร็จแล้วฉันก็กะที่จะล้มตัวลงนอนบนที่นอนด้วยความเหนื่อยเพราะวันนี้เรียนมาหนักจริงๆพอหัวฉันถึงหมอนปุ๊บฉันก็หลับไปเลยค่ะจนกระทั่งเวลาตี 3ฉันก็รู้สึกตัวและลืมตาตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าวันนี้อากาศในห้องมันค่อนข้างจะหนาวมากกว่าปกติฉันจึงลืมตาขึ้นมาแล้วฉันก็ต้องเบิกตาโตด้วยความช็อกเมื่อฉันพบเงาหญิงสาว ผมยาวยุ่งเหยิงคนหนึ่งยืนอยู่ภายในห้องนอนของฉันเธอสวมใส่ชุดกระโปรงยาวสีขาวที่ดูสกปรกเลอะเทอะเธอยืนก้มหน้าอยู่ตรงแถวปลายเท้าของฉันแวบแรกที่ฉันเห็นเธอในความมืดฉันก็คิดว่าบางทีฉันอาจจะตาฝาดไปก็ได้นะ บางทีเธอคนนั้นที่ยืนอยู่ปลายเตียงนอนของฉันอาจจะเป็นแค่เงาของสิ่งของอะไรบางอย่างก็ได้ฉันพยายามคิดแบบนั้นเพื่อไม่ให้ตัวเองกลัวแต่ก็ไม่กล้าที่จะลุกไปดูตรงๆเพราะกลัวนั่นล่ะค่ะในเช้าวันต่อมาฉันลืมตาตื่นขึ้นมาพลางจ้องมองไปยังบริเวณเงานั้นที่ยืนอยู่เมื่อคืนและฉันก็ไม่พบว่ามีใครเลยฉันจึงคิดว่าเมื่อคืนตัวเองอาจจะแค่ฝันไปหรืออาจจะเห็นเงาอะไรนั่นล่ะคงจะไม่มีผีอะไรที่นี่หรอกเพราะฉันเองก็อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วยังไม่เคยเจอผีเลยนะแต่คืนที่สองเวลาใกล้ช่วงตี 3เช่นเดิมฉันก็ตื่นมาเจอเงานั้นอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ ฉันได้ตัดสินใจเพ่งสายตามองดูเงานั้นดีๆไปเลยก่อนจะพบว่าเงานั้นคือเงาของผู้หญิงจริงๆด้วยซึ่งในครั้งนี้ฉันคิดว่าตัวเองไม่น่าจะกำลังฝันหรอกนะฉันจึงได้แต่นอนจ้องมองดูหญิงสาวคนนั้นด้วยความรู้สึกกลัวเพราะยิ่งจ้องมองเธอนานมากเท่าไหร่ภาพของเธอที่ฉันเห็นมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นจนดูน่ากลัวแน่นอนเธอไม่ใช่คนแน่นอนฉันมั่นใจเพราะผิวของเธอนั้นซีดเซียวและน่ากลัวมากยิ่งเวลาที่เธอขยับร่างกายแบบบิดๆงอๆนิดๆมาทีละนิดทำเอาหัวใจของฉันแทบหยุดเต้นเลยล่ะค่ะฉันหลับตาลงและพยายามสวดแบบที่เคยได้ยินคุณยายสวดทุกคืนเท่าที่ตัวเองพอจะจำได้เผื่อเงานั้นมันจะหายไปฉันสวดด้วยความกลัวแบบผิดๆถูกๆจนพลอยหลับไปในที่สุดในเช้าวันต่อมาฉันได้ลองถามคุณแอนเดียดูว่า ที่บ้านหลังนี้เคยมีเรื่องเกี่ยวกับผีๆไหมแต่คุณแอนเดียก็ยิ้มและบอกฉันว่าเธอไม่เชื่อเรื่องผีหรอกนะว่ามันจะมีผีอยู่จริงฉันจึงไม่รู้จะทำยังไงดีและไม่รู้จะคุยปรึกษาเรื่องนี้กับใครด้วย แต่ในคืนที่3เหตุการณ์มันก็เริ่มน่ากลัวขึ้นมากกว่าทุกคืนที่ผ่านมาเมื่อฉันเห็นว่าเงาของหญิงสาวคนนั้นเธอเริ่มส่งเสียงร้องไห้ฮือๆอย่างน่าสงสารและเริ่มขยับตัวเองทีละนิดทีละนิดก่อนที่จะจ้องมองมาทางฉันทำเอาฉันกรีดร้องออกมาเสียงดังลั่นบ้านด้วยความตกใจกลัวสุดขีดเลยล่ะค่ะ จนคุณแอนเดียและดอรีนลูกสาวของเธอต้องรีบเข้ามาดูฉันในห้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แน่นอนฉันจึงได้ชี้ไปที่ปลายเตียงและเล่าให้คุณแอนเดียฟังถึงสิ่งที่ฉันพบแต่ดูแล้วคุณแอนเดียก็ไม่ค่อยจะเชื่อในสิ่งที่ฉันเล่าสักเท่าไหร่นักเพราะเธอไม่เชื่อเรื่องผีเพราะคุณแอนเดียตอนเปิดประตูเข้ามาผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้วเธอจึงไม่พบใครเลยคุณแอนเดียจึงได้อุ่นนมร้อนให้ฉันกินเพื่อให้ฉันนอนหลับสบายขึ้นบวกกับให้ยานอนหลับของเธอแก่ฉันกินคืนนี้ฉันจะได้นอนหลับสบาย ในวันต่อมาเป็นวันหยุดพักผ่อนของฉัน ฉันจึงมานั่งดูทีวีที่ห้องรับแขกในสภาพที่หน้าตาซีดเซียว ตอนนี้ในบ้านมีเพียงฉันกับดอรีนอยู่กันตามลำพังสองคน เธอมองดูฉันและถามฉันว่า พี่ก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ ก่อนที่ฉันจะพยายามถามดอรีนว่า เธอเองก็เห็นผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันหรอ ดอรีนจึงบอกว่าเธอเห็นผู้หญิงคนนั้นบางครั้ง ผีผู้หญิงคนนั้น เธอมักที่จะเกาะติดอยู่กับคุณยายเสมอ แถมดอรีนยังพูดแปลกๆอีกว่า คุณยายเป็นคนฆ่าเธอ เธอก็เลยตามติดคุณยายตลอดเวลาไม่ไปไหน พอตอนนี้คุณยายไม่อยู่ที่บ้าน เธอก็เลยมาหาคุณ เผื่อว่าคุณยายจะอยู่ที่ห้องของคุณ แต่ว่านะคุณไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวพอคุณยายกลับมา เธอก็จะไปตามติดกับคุณยายเหมือนเดิม ดอรีนพูดเท่านี้ก่อนที่เธอจะวิ่งหนีออกจากห้องไป ทำเอาฉันได้แต่สงสัยในสิ่งที่ดอรีนพูดมาก และในช่วงเย็นวันนั้นเอง คุณยายก็กลับมาอยู่ที่บ้านตามเดิม และในคืนนั้นคุณยายก็ยังคงสวดภาวนาหาพระเป็นเจ้า เพื่อขอให้ปกป้องเธอ จากอะไรก็ไม่รู้ ทุกคืนเช่นเดิม แต่ก็น่าแปลกนะ เมื่อคุณยายกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว ฉันไม่เคยที่จะเห็นหญิงสาวคนนั้นมายืนอยู่ปลายที่นอนของฉันอีกเลย ซึ่งฉันเองก็ไม่กล้าถามซักไซ ว่าเธอคนนั้นเป็นใครมากนักหรอกนะ เพราะไม่อยากจะให้เกิดปัญหา เพราะฉันเองก็ยังต้องเรียนอยู่ที่นี่อีกนานเลยล่ะค่ะ และก็โชคดีที่ฉันไม่ได้พบเจอเธอคนนั้นอีก แต่ก็นะ มีบ้างบางครั้งคราวที่ฉันเหมือนเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งแวบไปแวบมาตามคุณยายตลอด ซึ่งฉันคิดว่าบางทีผู้หญิงคนนั้นที่ฉันเจอที่ปลายเตียง เธอก็อาจจะตามเกาะติดอยู่กับคุณยาย ตามที่ดอรีนบอกนั่นแหละค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของฉัน ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดถูกใจคลิปวิดีโอนี้และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังเรื่องราวของฉันจนจบ